เข้าครัวทำอาหารก็ยังไม่ลืมที่จะต้องดื่มกาแฟก่อนสักซองพี่น้องเอ้ย KK Coffee นะคะ กาแฟคุมหิวลดความอ้วน แล้วก็ขับถ่ายดีมาก ตอบโจทย์ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำจ้า ป้า kwang ก็จะชงกับน้ำร้อนนะคะ ชงกับน้ำเย็นก็ได้ด้วยนะคะ หอมละมุน กาแฟอาราบิก้าจากบราซิลพี่น้อง อร่อยจริงๆ ค่ะ สนใจก็สั่งป้า kwang ได้นะคะ ส่งทั่วไทยแล้วก็ต่างประเทศ มา วันนี้ป้า kwang จะพามาทำเมนูง่ายๆ อร่อยๆ ทอดไข่ใส่ฟักทองค่ะ ฟักทองทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราก็มาทำการขูดขูดขูดเหมือนมะละกอกันเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราทำการขูดเล็กๆ แบบเนี้ย ฟักทองเขาจะสุกง่ายมาก ทำประมาณนี้นะคะ เสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวเล็กๆ เอาพอได้กินสักหนึ่งกระทะเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วมาตอกไข่สักสามลูกค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามต้องการ ตามที่เราทอดไข่ปกตินั่นแหละพี่น้อง ป้า kwang ใส่ซอสหอยนางรม ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ บางคนอาจจะใส่อย่างอื่นก็ได้เนาะ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันในการทอดไข่เด้อค่ะเด้อ ตีให้เขาเข้ากันแบบนี้ ตั้งกระทะกันเลย ใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะสักนิดนึงค่ะ ป้า kwang นำกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าอยากได้ความหอมของกลิ่นกระเทียม ใครจะผสมฟักทองลงไปในไข่ก็ได้ เหมือนชะอมอะค่ะ แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ป้า kwang จะนำฟักทองลงไปผัดกับกระเทียมก่อนนะคะ ผัดไปผัดมาสักพักหนึ่ง พอให้กระเทียม พอให้ฟักทองโสนๆ นะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยไปเกลี่ยมาแบบนี้ ทำให้เขาเสมอกัน ต่อไปก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ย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 ให้เขาเสมอกันนะคะ ป้า kwang ก็ไม่ค่อยได้โรยเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับว่าเป็นขยุ้มขยุ้ม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ตะหลิวเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้เขาเข้าทั่วๆ กันก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่นะคะ แบบนี้เลย เทคนิคของคนต่างแดนทำกับข้าวง่ายๆ นะคะ ใครอยากทำก็ทำตามป้า kwang ได้เลยค่ะ ปิดฝา รอสักพักหนึ่งให้ฟักทองสุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะหั่นไข่หรือไม่หั่นไข่ก็ได้เนาะ ป้า kwang ใช้ทำการหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกอย่างอื่นก็ได้ คงจะแซ่บอร่อยอร่อย มันแล้วก็หอมไข่เนาะค่ะเนาะ